ครับ สวัสดีครับ วันนี้รีวิวมีดหนึ่งเล่มนะครับผม เล่มนี้เป็นเหล็ก เอส ยู พี เก้า นะครับ ด้ามไม้พยุงนะครับ ติดกระพี้นะครับ หรือว่ามอกไม้นะครับ ปักหมุดอลูมิเนียมและหมุดโมเสกเจาะรูรอยเชือกนะครับ เป็นพยุงลายนะครับ ลายติดมอกไม้ สวยเลยนะครับ ครับผมเล่มนี้นะครับ ใบยาวเจ็ดนิ้วครับผม ใบกว้าง หนึ่งจุดหก นิ้วครับ สันหนาเจ็ดมิลนะครับ ตกแต่งด้ามนะครับ ด้ามไม้พยุงยาว ห้าจุดสอง นิ้วนะครับ ครับผมเล่มนี้นะครับผมราคานะครับ สองพันสองร้อย รวมส่งนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ